ไอ้การทำ AI เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะแต่ปัญหาคือว่าเนื้อหาที่ผ่าน AI เนี่ย แล้วออกมาเนี่ย มันเป็นเนื้อหาที่เหมาะสมหรือไม่ นะครับถามว่าเหมาะสมหรือไม่คืออะไรประเด็นมาอยู่ที่ว่า หลวงพ่อคูณเนี่ยท่านมรณภาพไปตั้งแต่วันที่16พฤษภาคมปี 2558 นะครับจากปี 58 ถึงปีนี้ก็10 ปีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลวงพ่อท่านก็ไม่ได้รับรู้อะไรเกี่ยวกับนายทักษิณแล้ว นะครับแล้วจะมาทำคลิป AI บอกว่าชาวบ้านเขารอมึงมาเป็น10 ปีเนี่ย อันนี้มันจะเกินไปนิดนึงหรือเปล่า นะ เป็นการเอาพระผู้ใหญ่ นะที่ชาวบ้านเขาเคารพนับถือเนี่ยมาใช้ในทางที่เหมาะสมหรือไม่เนี่ยอันนี้ก็ต้องพิจารณาใคร่ครวญกันดู นะครับมันเหมือนกับว่าเอาหลวงพ่อคูณเนี่ย มาการันตีนะโอ้เนี่ยต้องทักษิณเท่านั้นนะชาวบ้านเขารอคอยอย่างนู้นอย่างนี้ นะ อันนี้เหมาะสมหรือเปล่าอันนี้ พุทธศาสนิกชนนะครับก็ไตร่ตรองกันดู